สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอดิศักดิ์ตันติวงศ์ประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ แปดสิบ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้นายธีรชัยเจริญวงศ์เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนายกุเรงไกรจันยามั่นเลขานุการศาลอุทธรณ์ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขาธิการประธานศาลฎีกาและนายอิสราวรรณสวัสดิ์เลขานุการศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
โดยปราศจากอคติทั้งปวง
โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ผู้พิพากษาประจำศาลก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน
กระบวนการยุติธรรมนั้น เป็นหนึ่งในกระบวนการ ที่จะค้ำจุนประเทศ ผู้ที่มีบทบาทหน้าที่ อยู่ในกระบวนการ จึงจำเป็นจะต้องตระหนักว่าการทำหน้าที่ของตน จะมีส่วนอย่างสำคัญ ในการเสริมสร้างความสงบสุขและความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้มีหน้าที่ วินิจฉัยอาชคดีเช่นท่านทั้งหลาย ยิ่งต้องระลึกถึง ข้อนี้ไว้ให้มาก เพราะการพิพากษาตัดสิน อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม จะทำให้บ้านเมือง มีหลักมั่นคง ที่ทุกคนในชาติ สามารถยึดถือร่วมกันได้ อันจะก่อให้เกิดความ อุ่นใจ มั่นใจ และความรู้ รักสมัครสมาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ ที่สุด ในการรักษาความผาสุกร่มเย็น จึงขอให้ผู้พิพากษาทุกท่าน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุผลสมบูรณ์ดังที่กล่าว ด้วยการยึดมั่นในคำปฏิญาณ แล้วปฏิบัติตามนั้นได้ ให้ได้จริง
เวลา ยี่สิบนาฬิกาหกนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญนำนายสราวุธทรงศิวิไลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้นางสาวร่มปรางสวมประคำรองเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสถึงการปฏิบัติหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ตุลาการศาลท่านจะต้องปฏิบัติหน้าที่ ในการวินิจฉัยตัดสิน เรื่องที่มีความสำคัญ เพราะเกี่ยวข้องกับหลักของการปกครองในประเทศ ซึ่งจะมีผลโดยตรง ต่อประชาชนทุกคน จึงขอให้ท่านยึดถือคำปฏิญาณอย่างเคร่งครัด และใช้ความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ ตลอดจน วิจารณญาณที่ถูกต้อง ในการพิจารณาและวินิจฉัย คดีต่างๆที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ ให้บังเกิดความยุติธรรม แก่บ้านเมือง และประชาชน อันจะนำมาซึ่งความพัฒนาผาสุก อย่างแท้จริงและยั่งยืน
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสามนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอิทธิพรแก้วทิพย์อัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้นายโชคชัยธิติกัจจธรรมรองอัยการสูงสุดนายอนุชาวัฒนวิภาอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและนายสกรหลิมสิริวงศ์เลขานุการอัยการสูงสุดร่วมทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่อัยการก่อนเข้ารับหน้าที่อันมีความสำคัญต่อแผ่นดิน
การที่ท่านทั้งหลาย ผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นอัยการประจำกอง ได้มาถวายสัตย์ปฏิญาณร่วมกัน นอกจากจะเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายแล้ว ยังเป็นโอกาสอันดีที่แต่ละคน จะได้แสดงความตั้งใจจริงให้ปรากฏ ในอันที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนด้วย ความตั้งใจจริงดังกล่าวนี้ หากรักษาไว้ ให้ ได้โดยตลอด ไม่สั่นคลอนหรือสูญสิ้นไป แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือเครื่องล่อใจต่างๆแต่ละคนก็จะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ และมานะพยายามโดยไม่ขาดสาย ที่จะทำงานเพื่อผดุงรักษาความยุติธรรมตลอดไป จึงขอให้อัยการทุกคน มีความเข้มแข็งมั่นคง ในความตั้งใจที่ดีที่เจริญ ดังที่ได้ประกาศไว้ในวันนี้ และออกไปปฏิบัติหน้าที่ ให้สำเร็จ ผลสมบูรณ์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดกฤษณะเวลุพุทธารามหรือวัดไผ่ดำจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดกฤษณะเวลุพุทธารามหรือวัดไผ่ดำตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นร่วมด้วยซึ่งมูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับมูลนิธิสิรินธรและพุทธศาสนิกชนจัดงานนี้ขึ้นเพื่อนำจตุปัจจัยไปใช้ดำเนินกิจการและทำนุบำรุงศาสนสถานของวัด วัดไผ่ดำเป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาเนื่องจากมีเจดีย์เก่าทรงระฆังคว่ำ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์โปรดให้คณะสงฆ์ในปกครองธรรมยุตไปอยู่ประจำและสร้างอุโบสถขึ้นใหม่ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรประทานชื่อใหม่ว่าวัดกฤษณะเวลุพุทธารามส่วนชื่อเดิมวัดไผ่ดำตั้งตามชื่อหมู่บ้านเนื่องจากมีป่าไผ่ดำ ปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์และสามเณรรวมหนึ่งร้อยสิบหกรูปพระครูประพัฒนศีลคุณสำราญขันติโกเป็นเจ้าอาวาส จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องสมุดกฤษณเวลุ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระครูวินัยทรนิกรสหัสชโยอาจารย์ใหญ่สำนักศาสนศึกษาวัดกฤษณเวลุพุทธารามนิสิตทุนพระราชทานศึกษาในระดับปริญญามหาบัณฑิตคณะครุศาสตร์สาขาพุทธบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเฝ้าถวายรูปเล่มวิทยานิพนธ์ และสามเณรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเฝ้าถวายรูปเล่มประวัติและผลงานนักเรียนพร้อมทั้งเจดีย์วัดไผ่ดำจำลองผลงานสามเณรนักเรียนที่จัดทำขึ้น โรงเรียนวัดไผ่ดำเปิดสอนมาแล้วสามสิบแปดปีจัดการศึกษาสามหลักสูตรคือหลักสูตรนักธรรมหลักสูตรบาลีและหลักสูตรพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษามีพระราชวราภรณ์เป็นผู้จัดการโรงเรียนมีครูพระภิกษุแปดรูปและสามเณรนักเรียนหนึ่งร้อยเก้ารูปเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้สามเณรมีความรู้สามารถเผยแผ่หลักธรรมแก่พุทธศาสนิกชนได้อย่างถูกต้อง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นกระบวนการเรียนรู้เจดีย์อริยทรัพย์เจ็ดอิงรูปแบบไผ่ดำโมเดลพัฒนาผู้เรียนด้วยหลักไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญาฝึกฝนผู้เรียนให้คิดด้วยโยนิโสมนสิการและลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีธรรมะเป็นฐานคือหลักธรรมอริยทรัพย์เจ็ดประกอบด้วยศรัทธาศีลหิริโอตัปปะพาหุสัจจะจาคะและปัญญาปฐมธรรมที่พระศาสดาประทานแก่สามเณรรูปแรก ออกแบบการเรียนรู้ผ่านเจดีย์ในพระพุทธศาสนาถือเอาเจดีย์วัดไผ่ดำเป็นแรงบันดาลใจและแหล่งเรียนรู้ขั้นปฐมภูมิบูรณาการหลักธรรมอริยทรัพย์ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและในวิถีชีวิตเพื่อบ่มเพาะผู้เรียนให้เป็นผู้มีทรัพย์อันประเสริฐถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะอุดมตามปรัชญาพระราชทานเจริญธรรมเจริญความรู้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆดังนี้ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปท้องสนามหลวงทรงเปิดโครงการตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีจัดขึ้นถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเห็นความสำคัญและพระราชทานหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่โดยเครื่องแมมโมแกรมออกให้บริการกับสตรีกลุ่มเสี่ยงและได้โอกาสทั่วประเทศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันเป็นจุดเริ่มต้นของการป้องกันและคัดกรองค้นหามะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกของประเทศไทย รวมทั้งกระตุ้นเตือนให้ประชาชนภาครัฐและเอกชนเห็นความสำคัญของมะเร็งเต้านมและจัดหาทุนสนับสนุนงานของหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรมให้กับสตรีด้อยโอกาสอย่างครอบคลุมและทั่วถึงทั้งประเทศ ในงานจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีขึ้นและนิทรรศการความรู้เรื่องมะเร็งเต้านมซึ่งพบมากที่สุดในสตรีทั่วโลก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสตรีทั่วโลกเป็นมะเร็งเต้านมรายใหม่ สองล้านสามแสนคน และเสียชีวิตปีละ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน คน ประเทศไทยพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ปีละ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน และเสียชีวิตปีละ แปดพันสองร้อยหกสิบหก คน การตรวจพบตั้งแต่เริ่มแรกช่วยรักษาให้หายขาดได้ และจะออกให้บริการประชาชนณพื้นที่ชุมชนเขตต่างๆของกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก มูลนิธิกาญจนบารมี เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จไปอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเปิดโครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับวาโก้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สามเพื่อสนองพระดำริในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยทรงมีพระปณิธานส่งเสริมให้ผู้หญิงไทยดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคงทั้งด้านอาชีพและครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุขภาพทรงตระหนักว่าโรคมะเร็งเต้านมเป็นภัยร้ายอันดับหนึ่งของผู้หญิงจึงพระราชทานความช่วยเหลือและทรงร่วมรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านม ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์พิเศษถึงพระพลานามัยที่ทรงตรวจพบมะเร็งเต้านมเมื่อสองปีก่อนและพระราชทานคำแนะนำในการดูแลสุขภาพรวมทั้งพระราชทานกำลังใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง
โฆษณาเนี่ย ว่าคลำแล้วเจอ เจอได้นะคะก็ขอขอบคุณพยาบาลทุกท่านที่ มันจะทรมานในช่วงรักษาหน่อยแต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าคนรอบข้าง คงจะให้กำลังใจกันสำหรับ สาวๆ ทุกท่านนะคะก็คือว่า มะเร็งเต้านมไม่ได้เกิดเฉพาะคนที่อายุเยอะหรือกลางคนมันอายุน้อยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ที่ท่านหญิงได้กล่าวกับทีมกาญจนบารมีไปก็คือว่าเราควรจะต้องโปรโมทให้กับ เด็กที่ สามสิบลงมาถึงยี่สิบกว่าตอนเธอเจอก็สิบหกใช่ไหมเยาวชนเพราะว่า อย่างน้อยคือโลกมันเปลี่ยน โรคโรคโรคมันเปลี่ยนอากาศมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเพราะงั้นเราก็ไม่รู้ว่าเซลล์มันก็เปลี่ยนไปด้วยเพราะงั้นคือก็ อยากให้ สิบหกขึ้นไปว่านี่เขาเป็นสิบหก ก็อย่างน้อยก็ observer ไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดี คนที่ หมั่นดูแลตัวเอง นอกจาก ขยันปั้นหุ่นยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนอาบน้ำอาบน้ำก็ดูนิดหนึ่งคืออาจจะต้อง คลำหรือดูนิดนึงว่าเออมันมีเซลล์อะไรผิดปกติหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ารักษาเร็วมันก็ดีอะค่ะแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการ Princess Collection เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อระดมทุนสนับสนุนการทำงานทั้งในเชิงรุกและเชิงรับขององค์กรที่ดูแลและช่วยเหลือเรื่องโรคมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะ ทรงออกแบบคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นในแนวคิด Pink Bloom มีสัญลักษณ์โบสีชมพูสากลพร้อมด้วยดอกไม้สีชมพูความหมายแห่งกำลังใจความเบิกบานที่ส่งผ่านถึงกันมุ่งเน้นให้ผู้หญิงไทยดูแลร่างกายและจิตใจ ผลงานคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago Limited Edition ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ประกอบด้วยชุดชั้นในและเสื้อผ้า Loungewear ในโทนสีที่สดใสโดยเฉพาะสีชมพูสื่อถึงการตระหนักรู้และรณรงค์มะเร็งเต้านมไล่เฉดสีดุจกลีบดอกไม้มีเฉดสีฟ้าสีเหลืองสีส้มคอรัลตัดกับโทนสีคลาสสิกเน้นผ้าลูกไม้และผ้าโปร่ง ในปีนี้ทรงออกแบบเสื้อยืดพิมพ์ลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่ทรงสร้างสรรค์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเยียวยาจิตใจของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมซึ่งเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งในผู้หญิงไทย ทั้งนี้โครงการ Princess Collection เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมประจำปีที่แบรนด์สิริวัณณวรีมุ่งมั่นร่วมกับพันธมิตรหวังช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตผู้หญิงให้ได้รับกำลังใจสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมให้ได้รับโอกาสในการตรวจและได้รับการศึกษาอย่างการรักษาอย่างครบวงจรทันท่วงที สำหรับผู้ที่สนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago ได้ที่ร้านสิริวัณณวรีชั้นหนึ่งสยามพารากอนและเคาน์เตอร์วาโก้รายได้จากการจำหน่ายส่วนหนึ่งมอบแก่องค์กรพันธมิตรทั้งสามองค์กรเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและสร้างความตระหนักรู้แก่ผู้หญิงไทยทั่วประเทศ ประธานองคมนตรีเปิดการประชุมวิชาการในโอกาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแห่งการพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการเทิดพระเกียรติ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีสมเด็จย่าที่ห้องประชุมราชนครินทร์อาคารนครินทรศรีสภาการพยาบาลจังหวัดนนทบุรีซึ่งสภาการพยาบาลร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระมารดาแห่งการพยาบาลไทยในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแห่งการพระราชสมภพและสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย โอกาสนี้ประธานองคมนตรีได้ปาฐกถาพิเศษหัวข้อสมเด็จย่ากับการพัฒนาสุขภาพคนไทยและมอบเข็มเชิดชูเกียรติแก่พยาบาลผู้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อเชิดชูเกียรติสูงสุด ในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นปาฐกถาพิเศษจากนางจางรี่เจียนผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การบรรยายพิเศษจากพยาบาลผู้ถวายงานและการบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิที่น้อมนำพระปณิธานของสมเด็จย่าไปเป็นแนวปฏิบัติเพื่อพัฒนาชีวิตการพยาบาลและการผดุงครรภ์ไทยให้ก้าวหน้าควบคู่กับการสร้างสุขภาวะที่ยั่งยืนให้กับประชาชน
ทำให้มีจำนวนอาสาสมัคร
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดยโสธร วันนี้ที่ห้องประชุมโรงเรียนบ้านขุมเงินตำบลขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนายปวัฒนวมรัตน์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้า กิโลกรัมซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานแก่เกษตรกรในพื้นที่ตำบลขุมเงินจังหวัดยโสธรรวม สิบสอง หมู่บ้านซึ่งเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยจากพายุโซนร้อนซูริกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้มีพื้นที่เสียหายรวม สองพันหกร้อยเจ็ด ไร่ เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบอุทกภัยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับมอบพันธุ์ข้าวพระราชทานคุณภาพดีของมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นกำลังใจให้ก้าวเดินและฟื้นฟูฟื้นฟูต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ